โอเคครับผมนะก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะฮะแล้วทำไมกูเข้ามาอยู่หน้านี้เลยวันนี้ออกมาก่อน นะครับ วันนี้ต้องทำอย่างแรกเลยฮะลดเสียง เพลงมาลิขสิทธิ์มันแรงเกมเนี้ย เดี๋ยวเพิ่มเสียงพวกนี้ได้ อ่ะเอาไว้ระดับนี้ก็พอเสียงระดับนี้ แต่เสียงแต่พวกเสียงเพลงเนี่ยตัดทิ้งไปเลย วันนี้นะครับเราก็กลับมาเจอกันในช่วงของการรีวิวตัวละครนะ Character Preview กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ฮะ จาก part ที่แล้วเนาะเอาจาก part ความจาก part ที่แล้วก็เรารีวิวเป็นตัวของ อ่าอะไรนะ อะไรนะ ชื่อว่าอะไรนะ กูลืมชื่ออาริควานัสกับไอตัว คาพิล่าเออคาพิล่าผมจำได้แล้ว ใช่ไหม ขอไปดูหน่อยให้มันแน่ชัด เดี๋ยวกูหน้าแตก เออคาพิล่ากับริควานัสนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็น GIGARAPTOR กับ ZOGARA นั่นเองนะครับ โอ้โห เรียง ผมจะเรียงไปงี้แหละ ขี้เกียจเลือกมาก แล้วก็เราจะไปเริ่มที่โหมด Battle Arena ก่อนเนาะ เราจะเล่นกันโหมดละ star นะฮะ ตัวละครหนึ่งอยากจะเล่นสองโหมด มา เริ่มกันที่ตัวของ GIGARAPTOR ก่อนเลย GIGARAPTOR เนี่ยเป็นตัวที่ผมเคยเล่นละ ซึ่งผมชอบมากเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวมึงรีบเหรอ ผมขอลอง skill ให้คนอื่นเขาดูก่อน ไอ้มึงรีบอีกแล้ว ซึ่งกด J เนี่ยก็แน่นอนตีธรรมดา นี่ตัวจริง ถ้ากด K เนี่ยก็จะมีการพุ่งโจมตีฮะ นี่นี่นี่ ซึ่ง เอ ไอ หมวดหมวดนี้มันก็จะโง่ๆนิดนึงเนาะ ซึ่งการกด L เนี่ย เสียงจะดังไปหน่อยนึงเนาะ ผมออก ผมออกไปลดเสียงไม่ได้ด้วย ต้องเล่นให้จบก่อนอะ ถ้าเกิดว่าเสียงผมยังเร่งยังเบาๆไปอยู่ก็ปกไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจเลยนะ เพราะว่าเนี่ยแหละ มันดังอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวผมลดเสียงให้ นะ มาเข้าเกมเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีการ skill พิเศษไหมอะไรนะ โอเค ไม่มี skill พิเศษอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เออ ไม่มี skill พิเศษนะผม การโจมตีปกติฮะ ก็คือกด J หลบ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 ฟึบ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  damage ก็ไม่ได้แรงมากเนาะ แต่ที่แรงเนี่ยคือท่านี้ต่างหาก ปั๊บปั๊บปั๊บแรงมากและตายเลย และเป็น skill ที่ใช้หนีได้ด้วย ฟับฟับฟับเนี่ยทำให้ศัตรูสับสนไง เออ ฟึบฟึบหลบ โอ้เจอเคเพล่าเป็นตัวที่ว่องไวด้วยกันทั้งคู่ แต่ผมถาม แต่ถ้าให้ผม คิดว่าตัวไหน damage แรงกว่า ผมว่าตัว GIGARAPTOR จะใช้งานได้ดีกว่า ไป อืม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  อื แต่ GIGARAPTOR มีความบาง หนาบางมากเลยนะดูดิเลือดจะเลือดจะหมดตัวแล้วเนี่ย นี่ไม่ตายหรอกเว้ย ไม่ตายหรอกเว้ยไม่ตายหรอกเว้ยไม่ตายหรอกเว้ย เฮ้ยปั๊บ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 หลบหลบหลบอ้าตาย เรียบร้อยนะฮะ GIGARAPTOR เป็นตัวที่บางนะฮะบางแต่ว่า damage ดี นะครับเดี๋ยวผมลดเสียงก่อน เมื่อกี้เสียงดังนะดังมากๆลดอันนี้ อันนี้ลงมาประมาณนี้พอ นะคือพอเข้าเกมมันเนี่ยเสียงแม่งจะปรับเต็มเลยโอ้โหกูต้องลดทุกรอบ มาที่ Battle Arena อีกรอบหนึ่งนะครับ ผ่านไปแล้วไวมากๆฮะบอกแล้วรีวิวตัวละครนะรีวิวเกมแบบผมครับจะไปอย่างรวดเร็วนะโซกาล่าตัวนี้ไม่เคยเล่นนะผมไม่รู้เลยกันว่ามันเล่นยังไงอะไรยังไงเนาะ แต่ดูจากสภาพแล้วน่าจะถึกเป็นตัวที่เชื่องช้าดีนะ โอ๊ยถ้าพุ่งเอาเขาขวิดขวิดสร้าง damage ที่อะไรไม่ได้เลย อันนี้บอกผมว่าสะบัดเข่าแล้วปล่อยขึ้น wave อ้าวมีการปล่อย skill พิเศษแล้วผม ตัวของโซกาล่าสามารถปล่อย skill พิเศษได้ครับก็คือกด W เนี่ย คู่กับตัว L เนาะใช่ไหม อ่าปล่อย skill พิเศษได้
Wow!
อืมอืม แล้วปล่อยได้ ซึ่งการกด L ปกติเนี่ยเขาจะเป็นการโจมตีระยะไกลใช่ไหมอะไรเนี่ยมันระยะมันไม่ไม่เรียกว่าไกลนะอย่างนั้นอะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกไกล นี่ เออเออเออ แต่จะแพ้พวกตัวว่องไวอะพวกตัวใหญ่อย่างดาโคโซอย่างดาโคโตคัสเนี่ยแล้วก็คาปิล่าเนี่ยโอ้โหตามไม่ทันเลย ยิงอย่าง GIGARAPTOR โอ้โห ไม่ต้องเล่น แต่กิวสามารถใช้สแปมได้นะเออ skill ใช้ได้นี่ประตูราจาไม่ค่อยเร็วมาก อาจจะสู้ได้ฮะ เก็บ point ก่อนอืมเนี่ยหลบได้ป้องกันได้ อืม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  อืมนี่นี่นี่เอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อืม อืมอืม มันพยายามจะเข้ามาพุ่งใส่เราเนี่ยอืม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  อืมอืมอืมเอาไงเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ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  เอาไหมอ่ะ skill เนี่ยไม่ได้แรงมากเลยนะ แต่สามารถ กัน แบบว่าผลักศัตรูได้ อืมตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย แม้สามารถแบบว่า knockback ได้ อืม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 โอ้ยโอ้ยมันมัน spam skill รัว มาปะล่ะมาปะล่ะเอาปะล่ะแข่งปะล่ะแข่งปะล่ะแข่งปะล่ะ อืมอืมอืม อืมอืมอืมเฮ้ยมันเร็วเนี่ยมันเร็วนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันเร็วนะเนี่ยมันเร็วนะเนี่ย อืม เฮ้ยอืมอืมอืม มันโกงนะเนี่ยมันโกงนะเนี่ยมันโกงนะเนี่ย โอ้ยมันโกงนะเนี่ยมันโกงนะเนี่ยเฮ้ย ปรับเขาให้เราต้องเล่นระยะไกลฮะ หลบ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 กูซิกแซกเว้ย ไม่ได้กินกูหรอกไม่ได้กินกูหรอกไม่ได้กินกูหรอก เฮ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ไม่ได้แดกกูหรอก อืมไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้กินกูหรอก อ่ะโอ้ย ขอโทษครับพี่ ผมขอโทษ นี่ไงคุณตีน สักหน่อยไหมอะ เออเออจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายจริงแล้วจะตายจริงแล้ว เออ ง่ายๆฮะสรุปง่ายๆสำหรับตัวของตัวของ ZOGARA เนี่ยเป็นตัวที่ถึก เลือดเยอะนะผมว่าเลือดเยอะ แต่ตีเบาตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ตีอยู่ในระดับปานกลางจะตีพอๆกับบรรตุราจาใช่คล้ายๆกันฮะ อ่ะ วันนี้เป็นโหมด mission เอ้ยไม่ใช่เป็นโหมด Survival ใช่ไหมผมจะเล่นกิก้าก่อน แล้วฝั่งนี้เป็น ZOGARA โอเคเนาะ เมืองก็ปีนี่แหละไม่ต้องเลือก map อะไรมาก นี่ดูดูดู ฟบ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 นี่ไถเที่ยวตายอ่ะ ไถเที่ยวตายอ่ะ อืม ไถให้ตายไถให้ตายเลยนี่ ไถเมืองพินาศไถเมืองพินาศ นี่ไถให้ตาย ใช้ได้นะผมชอบนี่เอาระเบิดเลือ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 ด เอ้ยผมว่าเคลียร์ด่านได้ดีเนี่ยตัวเนี้ย ไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่อะไรเนี่ยฮะไอ้นี่อะไรเนี่ยฮะ ต้องช่วยเพื่อนด้วยอย่าลืมอย่าลืมที่จะช่วยเพื่อนนะ อ้าวมีตัวละครใหม่มาด้วยนะเป็นตัวละครใหม่ มี skill คล้ายกับประตูราชาแต่พ่นไฟได้ยังไงว่าเป็นเสือไม่ใช่เหรอ เออเน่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 ชิบหาย stamina หมด อืม อืม อืมเฮ้ยเฮ้ยโดนสแปมโดนสแปมผมโดนสแปมไม่ได้โดนสแปมไม่ได้เลือดน้อยฮะเลือดน้อย GIGARAPTOR เลือดน้อยจะจะให้โดนสแปมไม่ได้ อืม โอ้โห มันบางฮะโดนสแปมชุดเดียว กะอักได้ ไปกันต่อ กูบอกแล้วกูเร็ว ไม่มีใครเร็วกว่ากูอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปมันยังเร็วมันมันไปเร็วอ่ะเดี๋ยว จะเล่น ตัวใหม่ให้เลยเลย อืมเดี๋ยวแถมให้ ถ้ามันช้าถ้ามันเร็วเกินไปนะ ตัวนี้ก็แท้งเลยอ่ะ อืมฉีดใส่หน้าไม่ตายด้วยนะ แม้พ่นไฟ damage ยังเบาเลยอ่ะ อืมก็ไม่ได้ก็ไม่ได้แรงเอ้ยไม่ใช่ก็ไม่ได้เบานี่หว่า โอ้โหท่านี้เบามาก นี่ฉีดเข้าหน้าไปดิ นะฮะอ่าระเบิดระเบิด อืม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  โอ้โหเพื่อนสุดยอดมาก อืมขวิดหน้าเขาให้ ขวิด พ่นใส่หน้าเขาให้เอาไหมอะ เอาไหมอะ โอ้โห ดูบอสเดดูตัวเพื่อนศัตรูมาเดศัตรูแม่งเล่นระดับบอสเลยอะ อ่าแล้วกูยิงใส่เพื่อน เฮ้ยอืมโอ้โหไอตัวนี้โกงนะเดี๋ยวโคสมาเนี่ยเดี๋ยวคอสมาเนี่ย โกงนะกูเคยเล่นนะโกงนะ skill มันอย่างโกงเลยนะ skill มันโกงนะ อ่า GIGARAPTOR bye bye กูฉีกเพื่อนตายไปแล้ว เฮ้ยหลบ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 อุ้ยหลบยาก เฮ้ยเพื่อนใหม่มาเพื่อนใหม่มาเพื่อนใหม่มาช่วยเพื่อนใหม่มาช่วยอืมเอาไงวะเอาไงวะเอาไงวะฮะ เอาไงวะเอาไงวะฮะเออ โอ้ยตายเพิ่งจะเก้านาทีเองผมเล่นจบไปแล้วอะเดี๋ยว มาสรุปก่อนดีกว่า นะเดี๋ยวจะผมจะมีโหมดพิเศษแถมให้เล่นโหมดพิเศษแล้วกัน เนาะเดี๋ยวไปดูที่ ตรง Database เนาะแล้วก็ Profile เดี๋ยวจะพูด อ่ะตัวกาล่าก่อนเนาะ มันเป็น ตัวเป็นพูดง่ายๆผมก็คือผมก็พูดไปแล้วเนาะว่ามันเป็นแท้ง เป็นตัวแท้งที่ดีเลย เลือดเนี่ยอยู่ในระดับปานกลางนะมันมันมันไม่ได้ถึก ถึกมากๆถ้าจะแนะนำตัวที่ถึกมากๆเนี่ย ผมก็มีอยู่นะตัวที่ผมผมมองว่าโคตรถึกเลยอะ อ่านี่เนี่ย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 ไอตัวเนี้ยไอ นาโกไอตัวแรกเลยตัวแดงๆอ่ะเออคอซิล่าแดงอ่ะตัวเนี้ยถึก ถึกจริงๆนะ เออไอตัวนี้ก็พอถึกอยู่นะโปรโตกิก้าเนี่ย ถึกใช้ได้แต่ damage เบา ย้อนกลับไปกันอย่านอกเรื่อง กลับมา อ่ะ ZOGARA มันถึกก็จริง แต่ว่า damage เนี่ยอยู่ในระดับที่น้อยนะ อย่างถ้าไปดูอย่าง GIGARAPTOR เนี่ย จะเห็นได้ว่าผมสามารถใช้ skill พุ่งหรือ skill พิเศษเนี่ย one shot พวกตัวลูกลูกกระจอกได้เลย พวกตัวกิ๊กกี้อ่ะตัวลูกกระจอกแบบว่า skill เดียวจบจัดการยิ่งยิ่งถ้าอยู่หลายๆตัวชุดเดียวหายทั้งแถว แต่เนี้ยแต่ถ้าโอ้โหเลื่อนไปเลื่อนมา <laughs> แต่ถ้าไปเป็นตัวของ ZOGARA เนี่ยมันจะต้องยิงประมาณสามรอบเลยนะ skill เนี่ยเบา แต่ถึกเป็นแท้งได้ฮะเออเป็นตัวแท้งที่ดีเลยเนาะพอจบที่ตัวกระละแล้วก็พุ่งขึ้นมา GIGARAPTOR อ่า GIGARAPTOR เนี่ย คือตัวเนี่ยมันเป็นเหล็กนะ เออ เนี่ยเขาเขาเขียนบอกไว้ว่า เออ the GIGARAPTOR is a mechanical guardian เนี่ย เป็น เป็น เป็นผู้เป็นผู้พิทักษ์จักรกลนะ แต่ แต่ดูจากเรื่องมึงแล้วไม่น่าเป็นตัวจักรกลได้เลย คือบอบบางมากๆฮะ เออ ตัวเป็นเหล็กทั้งทีแต่บอบบาง เป็นตัวที่จะพูดยังไง มันก็เป็นตัวที่มันจะอ่อนนะ เออ อ่อนในด้านเลือดเนี่ย เลือดเนี่ยจะน้อยมากๆเลย คือโดนสแปม โดน โดนตัวอะไรก็ตามเนี่ย spam skill ใส่กระอักเลือด เลือดลงไปเกินครึ่งเลยนะ เมื่อกี้ผมโดนตัวของตัวอะไรวะ เออพวกตัวตัวลูกกระจอกอะที่เป็นตัวสีเหลืองอะเออ skill skill ใส่ปั้ง โอ้โห เจ็บหนักเลย แต่เรื่องความความแรงของ damage เนี่ย ถือว่าใช้ได้นะ ผมชอบที่ damage มันแรง damage แรงแต่ว่าเลือดน้อยฮะ ถ้าเกิดว่าจะใช้ฟาร์มเนี่ย ฟาร์มได้ ฟาร์มตังใช้ฟาร์มอะไรได้ แต่ว่าต้องระวัง ระวังไม่ให้โดนโจมตีอะไรเงี้ย เออ แต่ถ้าถ้าเกิดว่าหลบ skill ดี ชนะตัวนี้ตัวดีเลยล่ะ อ่า ประมาณนี้นะสำหรับสองตัวนี้ ก็โอเคครับทุกคนครับสำหรับวันนี้นะฮะสำหรับการรีวิวตัวละครของเกมนี้นะก็ต้องดำเนินต่อไปอีกยาวไกลนะฮะสำหรับวันนี้ผ่านไปอีกสองตัวละครนะที่เรียกได้ว่า ถ้าวัดสเกลพลังเนี่ยก็อยู่ในระดับกลางๆไม่สูงมากนะฮะอย่างตอนเนี้ยเริ่มเริ่มและเริ่มเข้าสเกลพลังที่มันเริ่มเก่งขึ้นมาแล้วไม่เริ่มเริ่มหมดแล้วหมดหมดหมดตัวกระจอกแล้วเข้าเข้าตัวเก่งแล้วอ่าตอนเนี้ยเริ่มมีตัวเก่งมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะก็มีไว้เท่านี้แหละฮะใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับผมแล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆในเวลาที่ผมลงคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม